โอเคครับผมทุกคนวันนี้เรามาเล่นแผนที่เสบียงทั้งเกมกันนะครับผมโอ้โหอยู่โคตรไกลนะ โอเคระหว่างนี้ผมก็จะไม่ตัดนะทุกคน เพราะว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยเห็นปืนที่ผมได้ปืนแรกไปพร้อมกันนะครับผม <laughs> แล้วก็มีน้องคนหนึงนะบอกผมว่าเอ้ยอยากให้ผมลงคลิปให้ยาวกว่านี้นะจริงๆผมก็ทำได้นะทุกคนแต่ผมกลัวคนดูจะเบื่อนะเพราะว่า เขาเรียกว่าไงอะคือไอ้ช็อตที่ผมตัดออกนี่คือมันไม่มีอะไรนะมันก็แค่แบบวิ่งไปฟาร์มของวิ่งไปเก็บปืนเก็บยาอะไรนิดๆหน่อยๆนะทุกคน คือผมก็แบบกลัวว่าทุกคนจะเบื่อหรือแบบมันจะเสียเวลาทุกคนอะเข้าใจไหม แล้วผมก็เลยแบบเอ้ยตัดให้มันเหลือสั้นๆนะ แล้วก็ ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมก็เป็นคนที่แบบ ชอบดูคลิปอะไรที่มันสั้นๆอยู่แล้วนะแต่ถ้าน้องๆ FC อยากดูแบบอยากดูยาวๆ ก็บอกผมได้นะผมก็ทำให้นะครับทุกคน โอเคตรงนั้นไงทุกคนเห็นปะแสงสีทอง แล้วก็มีน้องอีกคนนึงบอกว่าอะไรนะ แป๊บนึงผมอ่านเมนต์แป๊บนึงนะ ใช่ test เกมให้ดูนะใช้โทรศัพท์เครื่องนี้ test เกม ก็คิดว่าน่าจะเป็นวันเสาร์อาทิตย์นะทุกคนก็จะทำให้นะครับผมโอเคมาเปิดกล่องดูกัน โอ้โห M41 นะ เฮ้ย M4 ไม่ใช่ดิ M60 นะ แน่ ผมว่าคอนเทนต์นี้เนี่ยมันต้องไปก๊อปใครสักคนหนึ่งแล้วผมว่าแต่ที่ผมเห็นมันผ่านเขาชื่ออะไรพี่อุ้มเมอร์ปะ น่าไปก๊อปเขาแหละผมว่าดูทรงเรียบร้อยนะทุกคนผมไปก๊อปเขาเรียบร้อยนะ แต่ไม่ได้เจตนาจะก๊อปนะเว้ยทุกคนคือแบบ FC ผมอยากดูอะผมก็ทำให้นะ แล้วก็อยากจะบอกอีกเรื่องนึงนะผมก็คือ เกี่ยวกับในคลิปนี่แหละนะคือว่าถ้าผมใช้ปืนแค่เนี้ยไปสู้มันไม่ได้นะทุกคนผมว่าผมจะเก็บกล่องฟ้าด้วยนะแต่คนอาจจะงงว่ากล่องฟ้าคืออะไร โอเคเดี๋ยวไปดูกันนะทุกคน แต่เหนือสิ่งอื่นใดนั้นคลิปนี้ผมพูดเลยว่าลงสายแน่ๆทุกคน ตอนที่ผมอัดตอนนี้เนี่ยมันประมาณ กี่โมงวะ 6:30 นะทุกคน แล้วผมก็บอกน้อง FC คนหนึ่งไปเมื่อวานว่าแบบเอ้ยพรุ่งนี้ผมจะลงคลิปประมาณ 6 โมงถึง 1 ทุ่ม <laughs> ก็ขอโทษน้องด้วยนะผมทุกคนที่ไม่ตรงเวลานะ โอเคเดี๋ยวผมจะวิ่งไปตรงนู้นนะทุกคนซึ่งหลายคนอาจจะงงว่าเอ้ยวิ่งทำไปไกลจังนะ เพราะว่าปกติเวลาผมเล่นเนี่ยไอ้กล่องฟ้ามันก็จะอยู่บริเวณนั้นนะครับผมทุกคน คลิปนี้ผมจะตัดหรือจะเร่งความเร็วดีวะทุกคนเร่งความเร็วดูก่อนนะทุกคน โอ้ทุกคน โคตรไกลผมพูดเลย <laughs> โอเค ลงยังไงให้ไม่เจ็บวะเนี่ยทุกคนเอ้ยตรงนั้นคนเปล่าวะ ใช่ปะ นั่นไงทุกคนใช่คนเปล่าวะ โอ้โหใช่เลยทุกคนอย่างนี้นะโอเควิ่งตามเลยทุกคน โอเค โอ้โหทำไมผมวิ่งช้าอย่างวะเนี่ย ดูสิเพื่อนเขาวิ่งหนีแล้วมั้งน่า ไม่ใช่ว่าเขาหยิบลูกซองมาสวนผมนะทุกคน <laughs> เอาหาย หาย ด้านล่างปะ ไหนวะอุ้ยโอ้โหโคตรเร็วทุกคน โอ้โหโคโน่ ตามเลยทุกคนเราตามเลยจังหวะนี้ เราจะกัดไม่ปล่อยนะทุกคน <laughs> โอเค ไปไหนแล้ววะ เอาหายเอ้ยยังไง เอ้ย เอาสโคปไม่ล็อกทุกคน โอเค เนี่ยทุกคนกล่องฟ้าอย่างที่ทุกคน สงสัยนะทุกคนโอเคเผื่อใครไม่รู้นะกล่องฟ้าก็อยู่ตรงนี้นะทุกคนไม่ใช่อยู่ตรงนี้เป็นแบบนี้นะทุกคนผมไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรกันนะ แต่ส่วนตัวผมก็ขอเรียกว่ากล่องฟ้าแล้วกันนะทุกคน โอเค โอเคสวย โอเคเราก็จะไปลุ้นกันในกล่องนะทุกคนว่ามันมีอะไรบ้างนะครับทุกคน <laughs> โอเค เดี๋ยววันนี้ผมก็จะลองทำคลิปแบบยาวๆแบบที่น้องคนนั้นขอมาดูนะครับผมทุกคน โอเคผมก็จะรอดู feedback นะว่าทุกคนชอบกันไหมนะหรือแบบชอบคลิปสั้นๆแบบเดิมนะครับผม โอเค มันก็เหมือนแบบแผนที่เสบียงเลยนะทุกคน ก็จะมี ice wall มีอะไรเยอะแยะเลยนะและที่สำคัญคือได้เหรียญโคตรเยอะทุกคนผมพูดเลย โอเค เนี่ยทุกคนตอนนี้ก็จะเข้าสู่ช่วงที่ไม่มีอะไรเลยนะทุกคนคือแบบช่วงที่ผมตัดออกเนี่ยมันก็ประมาณนี้ผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะคือวิ่งไปฟาร์มของนิดหน่อยๆนะทุกคนผมก็จะตัดเฉพาะช็อตที่แบบ มีบวกมีอะไรแบบนี้ผมก็จะ ตัดมาให้ดูเฉยๆนะแต่นี่คือมันไม่มีอะไรเลยนะทุกคน เอาแล้วกล่องฟ้าไปไหนหมดวะเนี่ย ปกติแถวนี้จะมีเยอะนะทุกคน เอ้ยด้านบนครับทุกคนกล่องฟ้าโอเค ผมว่าถ้าได้เหรียญอีกเนี่ยผมก็น่าจะเอาไปแลกของไปแลกอะไรดูนิดนึงนะทุกคน คือผมสามารถแลกของได้ใช่ไหม ถ้าแลกไม่ได้นี่ผมก็ไม่รู้จะเอาอะไรไปสู้นะทุกคน ปืน M60 เลเวล 1 กระสุนมี93นัดนะ โอเคผมก็จะแลกให้ทุกคนดูเลยนะ แบบเอ้ยผมไม่โกงนะเว้ยนะ โอเค พยายามวิ่งหลีกเลี่ยงของนะทุกคนกลัวไปเก็บของ โอเค ไอวอลูกซอง เปลี่ยนเป็นสกาดีกว่าทุกคน โอเค skin เช่านะเอาให้คุ้มนะทุกคน <laughs> โอเค สวย ของก็ประมาณนี้นะทุกคนของผมเนี่ย โอเค ไปเก็บไอ้กล่องฟ้าต่อดีกว่าทุกคนนะ นั่นทุกคนก็อย่างที่บอกช็อตที่ผมตัดมันก็มีอย่างแค่นี้ทุกคนตัวละครผมก็วิ่งไปฟาร์มไปเรื่อยนะ โอเค วิเจ็บไหมเนี่ยทุกคน โอ้โหโคตรเจ็บ แต่ยาเรามีโคตรน้อยเลยทุกคน มาปั๊มยากับอะไรแบบนี้มันน่าจะไม่ค่อยใช่เรื่องเท่าไหร่นะผมว่า <laughs> โอเค กล่องก็อยู่ด้านหน้าแล้วนี่เองนะ คือแบบเปิดกล่องแต่ละทีได้เหรียญแบบ500เลยมั้งทุกคนคือแบบโคตรเยอะนะผมว่า จริงๆหลายคนอาจจะมองว่าน้อยเว้ยแต่สำหรับผมที่ได้เล่นคอนเทนต์อะไรแบบเนี้ยเพราะมันเยอะนะ <laughs> ตอนนี้เนี่ยที่ผม record อยู่มันน่าจะประมาณ 8-9 นาทีแล้วนะทุกคนแต่ที่ทุกคนเห็นเนี่ย <laughs> ไม่รู้ว่ากี่นาทีนะ เฮ้ยกล่องฟ้าอีกแล้วทุกคน โอเค เวลาผมเจอกล่องฟ้าผมก็จะอัดให้ทุกคนดูนะไม่ใช่อัดผมก็จะตัดช็อตอะไรแบบนี้ให้ทุกคนดูนะเว้ย แต่ผมพูดเหมือนผมพากเลยวะ <laughs> จริงผมเล่นสดนะอุ้ยรถ ตรงไหนวะ ตรงไหนอะทุกคน เอ้าไปแล้วเหรอ โอเค ผมกลัวเขาลงแล้วเขาดักยิงผมอะไรเงี้ย นี่ไงทุกคนอยู่ตรงไหนวะ โอเคไม่รู้ว่าผมวิ่งไปดูเลยแล้วกัน อ๋อในบ้านทุกคนรถเขาติดปะ น่าจะใช่ทุกคน คิดว่านะ โอเค ผมอยากไปอัพเกาะมากเลยทุกคนผมเห็นที่อัพเกาะแล้วก็ที่เก็บของอยู่ด้านล่างนะ หลังจะเข้าผมปะวะ ไม่น่ามีทุกคนแต่ผมกลัวไอ้ตรงที่อยู่บ้านเนี่ยเขาจะยิงผมนะ นั่นไงทุกคน เขาเห็นผมไหมวะ ไม่น่าเห็นนะทุกคนผมว่า เห็นไม่รู้ว่าทุกคนตอนนี้ผมโคตรหิวของพูดเลย <laughs> ระแวงหลังมากเลยทุกคนตอนนี้ ว่าผมต้องวิ่งแล้วว่ะทุกคน เดี๋ยวนะโอเค เอ้ยรถมาหลังโอ้ทุกคนอะไรครับเนี่ย ใจเย็นเพื่อนใจเย็นอย่าเจอผมอย่าเจอผม ขออย่าเจอผม อย่าเจอ โอเค เดี๋ยววะ อ๋อนี่ไง เดี๋ยว เราต้องเคลียร์ตัวนี้ก่อนนะทุกคน เอาเขายังอยู่นี่อยู่เหรอ โอเค มาดิ อุ้ย โอเคสวยทุกคน ตอนนี้คนอยู่บนบ้านน่าอยู่บริเวณใกล้ๆนี่เลยนะทุกคนผมได้ยินเสียงเท้าอยู่ โอเค อัพเกาะโชว์นะ มาดิ โผล่มาดิเพื่อน <laughs> อัพเกาะโชว์เลย ไหนวะ ไม่รู้ไอ้คนเก็บของกันนะผมว่า ลูกกระสุนผมดิเหลือโคตรน้อยทุกคน อุ้ยข้างบนเขายิงผมเหรอ ยิงใครไม่รู้ทุกคนแต่ที่รู้คือ ผมต้องเก็บของก่อนนะ <laughs> โอเคมาดูกันมีอะไรบ้างนะ โอเค ก็ถือว่าประทังชีวิตได้นะทุกคน โอ้เป็นอีกหนึ่งเกมที่ผมต้องบอกเลยว่าเล่นยากนะเอาจริงๆเอ้ยยังไงกล่องฟ้า เนี่ยเป็นกล่องสุดท้ายผมได้เก็บแล้วแหละผมว่านะ <laughs> เพราะว่ามัน วงมันเล็กแล้วแหละทุกคนแล้วก็คนเหลือ8คนด้วยนะไอ้คนยิงกัน โอเค เดี๋ยวก่อนนะไอ้กล่องฟ้าเดี๋ยวก่อนนะเพื่อน ยิงคนก่อนดีกว่าผมว่า เป็นยังไงทุกคน เดี๋ยวฝั่งนู้นก็มีว่ะ เขาเห็นผมไหมวะเนี่ย โอเค ผมต้องยิงตัวไหนก่อนวะทุกคน เขายิงมาแล้วทุกคน บวกกันเลยเพื่อน โอเค โอเคอุ้ยหลังเข้าทุกคน โอ้โหหลังเข้าผมว่ะ โอเคผมรอดแล้วนะ อุ้ยตรงนี้เนี่ยเรียบร้อยแล้วแหละผมว่าแต่ผมระแวงหลังว่ะ โอเคเราเก็บตรงนี้ก่อนนะทุกคน กระสุนเหลืออย่างละ17นัดโอ้โห โอเคเราจะไม่เดินเข้าใกล้ศพนะทุกคน ไหนวะเอ้ยนี่ไง มาดิ มาดิ โอเคอุ้ยทุกคนผมเก็บอะไรมาวะ ผมขอโทษทุกคนผมเก็บอะไรมาไม่รู้นะ โอเคขอพันยาก่อน คนจะมาไหมวะเนี่ย เมื่อกี้ผมไปวิ่งผ่านศพนะทุกคนแล้วผมเปิดเก็บยาอัตโนมัตินะทุกคนถ้าผมเก็บอะไรมาก็ขอโทษด้วยนะทุกคน แต่ที่รู้ก็น่าจะมียาแล้วอย่างหนึ่งนะ โอ้กระสุนมันนี้ทุกคนโอ้ยโคตรรันทดเลยนะ <laughs> โอเค เราค่อยๆวิ่งขึ้นไปอุ้ยนั่นไงผมว่าละ ต้องค่อยๆวิ่งขึ้นนะ โอเคยังอยู่ในวงอยู่ทุกคนตรงนี้ดันไป อุ้ย โอ้โหปืนโคตรแรง ทุกคนผมไม่มียากล่องแล้วอะมีแต่ยาไอ้ที่ปั๊มทีเดียวเต็มนะ โอ้โหอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเข้าวงไงวะทุกคน มันก็ยังไม่อยู่ในวงด้วยนะตรงนี้อ่ะ อีก20วิครับทุกคน นี่ผมเก็บของจากศพได้ของมันน่าจะฟูนะอุ้ยคน เขาวิ่งมาเอาเขาวิ่งมาหลบหลังเสาทุกคน เขาโผล่ไหมวะเนี่ย ไอ้โผล่นิดนึง อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวโผล่เดี๋ยวไม่โผล่งงไปหมดแล้วเนี่ยทุกคน เดี๋ยวโผล่นิดนึงวะผมยิงได้ไหมวะ โอ้โหทุกคนเข้าหัว37โอ้โห ผมนึกว่าเข้าสัก100อะไรอย่างงี้นะไม่มีอะทุกคนโอเค อุ้ย โดนว่ะทุกคน อุ้ยเปิดโคโน่เลยแล้วกันนะ โอ้โหเจ็บเกินนะ แล้วที่ซ่อมเกราะไม่มีแล้วด้วยนะทุกคน โอเคเพื่อนสวย อุ้ยเขาวิ่งไปแล้วทุกคน ผมวิ่งขึ้นดีไหมวะ ต้องวิ่งขึ้นแล้วล่ะครับทุกคนจังหวะนี้อุ้ย โอ้โห สู้ไม่ได้ทุกคนโอ้โหเลือดเขาไม่ลดเลยอ่ะคนเนี้ย โอ้โหตึงเกินเพื่อน <laughs> โอเคครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม เป็นไงบ้างครับทุกคนสำหรับคลิปที่ยาวๆแบบนี้นะชอบไม่ชอบยังไงก็ลองบอกลองแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันดูนะครับผมบางคนอาจจะชอบคลิปยาวแบบนี้หรือบางคนอาจจะชอบแบบคลิปสั้นๆแบบเดิมก็ลองบอกกันมาได้นะทุกคน โอเคก็แค่นี้แหละครับผมเพื่อนๆคลิปนี้รีบไปตัดก่อนนะทุกคน น่าจะ 2 ทุ่มแล้วผมว่าดูทรงนะ <laughs>